เมื่อวานนี้ 27 สิงหาคมนะครับกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธ ต่อเหตุการณ์ที่ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดนะครับยืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้มีการใช้หรือวางทุ่นระเบิดใหม่ ล่าสุดพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกไทยได้ออกมาตอบโต้ ยืนยันว่ามีหลักฐานหลายด้านบ่งชี้ว่ากัมพูชายังลักลอบใช้ทุ่นระเบิด PMN-2 ในพื้นที่ชายแดน ไล่เรียงไทม์ไลน์มาแบบนี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา ทหารไทยพบทุ่น PMN-2 หลายลูกในพื้นที่ภูมะเขือ จุดเดิมที่เคยเป็นแนววางกำลังของกัมพูชา 22 สิงหาคม เจอทหารกัมพูชาสวมเครื่องแบบ BHQ ลอบดักซุ่มแถวเนิน 350 ใกล้ปราสาทตาควายนะครับ แล้วก็พบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก 3 ลูก นอกจากนั้นเนี่ยยังมีหลักฐานเป็นภาพและคลิปวิดีโอจากมือถือที่ทหารกัมพูชาทิ้งไว้ แสดงให้เห็นถึงการถือและสาธิตการใช้งานทุ่น PMN-2 อย่างชัดเจน พร้อมเสียงสนทนาเป็นภาษากัมพูชา แต่ก็นั่นแหละครับ กัมพูชาก็ปฏิเสธ และอ้างว่าระเบิดพวกนั้นเป็นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาตั้งแต่ยุคสงคราม ซึ่งไทยออกมายืนยันในส่วนของพื้นที่ชายแดนไทยเนี่ยทางเราเก็บกู้ไปหมดแล้วตั้งแต่ปี 2019 ที่สำคัญไม่มีทุ่นระเบิด PMN-2 นะครับซึ่ง PMN-2 เนี่ยเป็นลักษณะของทุ่นระเบิดใหม่ ชัดเจนนะครับดูจากภาพที่กองทัพเขาเปิดมาเนี่ยตัวอักษรยังคมๆอยู่เลย และกัมพูชายังมีรายงานต่ออนุสัญญาออตตาวาว่ากัมพูชาได้ครอบครองทุ่นชนิดนี้กว่า 3,700 ลูก อ้างว่าใช้ในการฝึกแต่หลักฐานที่ปรากฏมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับ